สรุปผลการดำเนินงานประจำสัปดาห์ เทศบาลตำบลแม่ระมาด ระหว่างวันที่ 23-27 มิถุนายน พุทธศักราช 2568 เมื่อวันจันทร์ที่ 23 มิถุนายน เวลา 9 นาฬิกา นายอังกูลแก้วจันเพชร นายกเทศมนตรีตำบลแม่ระมาด ได้มอบหมายให้เจ้าหน้าที่จากกองช่างดำเนินการเปลี่ยนฝารางระบายน้ำ ชุมชนนกแลหมู่ที่ 2 และชุมชนบ้านห้องหมู่ที่ 5 ตำบลแม่ระมาด และในเวลา 10:30 น.นายกเทศมนตรีได้มอบหมายให้ นายมาโนชฟั่นสาย นักประชาสัมพันธ์ชำนาญการ พร้อมด้วยเจ้าหน้าที่จากงานไฟฟ้ากองช่างดำเนินการซ่อมแซมระบบเสียงตามสายที่ชำรุด ชุมชนนกแลหมู่ที่ 2 และชุมชนดอนมูลหมู่ที่ 3 ตำบลแม่ระมาด เมื่อวันอังคารที่ 24 มิถุนายน เวลา 9 นาฬิกา นายอังกูลแก้วจันเพชร นายกเทศมนตรีตำบลแม่ระมาด พร้อมด้วยคณะผู้บริหาร ประธานสภาเทศบาล สมาชิกสภาเทศบาล รองปลัดเทศบาล และเจ้าหน้าที่จากเทศบาลตำบลแม่ระมาด ร่วมกับส่วนราชการ กำนัน ผู้ใหญ่บ้าน ผู้นำชุมชน พี่น้องประชาชนนักเรียน และนักศึกษา ได้ร่วมประเพณีหล่อเทียนจำนำพรรษา ประจำปี 2568 ประธานในพิธีสงฆ์โดย ครูบาอินแก้วกาวิโร พระครูวิจิตรวัฒนาวิธาน ประธานในพิธีโดย นายปริญญาสายโรจน์ นายอำเภอแม่ระมาด ณ วัดดอนแก้วหมู่ที่ 6 ตำบลแม่ระมาด ในเวลา 9:30 น.คณะครูจากศูนย์พัฒนาเด็กเล็กนำนักเรียนเข้ารับการตรวจสุขภาพช่องปาก โดยเจ้าหน้าที่ฝ่ายทันตกรรมจากโรงพยาบาลแม่ระมาดได้มาให้บริการเด็กนักเรียนจำนวน 53 คน ณ ศูนย์พัฒนาเด็กเล็กเทศบาลตำบลแม่ระมาด เมื่อวันพุธที่ 25 มิถุนายน เวลา 8:30 น.นายอังกูลแก้วจันเพชร นายกเทศมนตรีตำบลแม่ระมาด พร้อมด้วย นายสุวัสดิ์สุรินตะ รองนายกเทศมนตรี และเจ้าหน้าที่จากเทศบาล เข้าร่วมกิจกรรมวันต่อต้านยาเสพติดโลก ประจำปี 2568 เพื่อร่วมเป็นส่วนหนึ่งในการแสดงพลังป้องกัน และแก้ไขปัญหายาเสพติด โดยมีส่วนราชการ รัฐวิสาหกิจ อปท. คณะครู บุคลากรทางการศึกษา นักเรียน กำนันผู้ใหญ่บ้าน และประชาชน เข้าร่วมกิจกรรมดังกล่าว ณ อาคารอเนกประสงค์เทศบาลตำบลแม่จะเรา ในเวลา 9:30 น.นางสาวอาริรัตน์ กาญจนคงคา รองปลัดเทศบาล รักษาราชการแทนปลัดเทศบาล พร้อมด้วยเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้อง ได้ประชุมร่วมกับสำนักงานคลังจังหวัดตาก ซึ่งได้ลงพื้นที่เร่งรัดติดตาม การเบิกจ่ายงบประมาณ และการใช้จ่ายภาครัฐ ประจำปีงบประมาณ 2568 โดยได้คำแนะนำปรึกษาแนวทางการปฏิบัติเกี่ยวกับการจัดซื้อจัดจ้าง และการเงินการคลัง เพื่อให้เป็นไปตามเป้าหมายที่คณะรัฐมนตรีกำหนดณ ห้องประชุมชั้น 2 สำนักงานเทศบาลตำบลแม่ระมาด และในเวลา 13 นาฬิกา นายสุวัสดิ์ สุรินตะ รองนายกเทศมนตรี พร้อมด้วย นายพุทธพงษ์ สารวิชัย ผู้อำนวยการกองสาธารณสุข ได้นำเจ้าหน้าที่จากกองสาธารณสุขและสิ่งแวดล้อม ลงพื้นที่ร่วมกับโรงพยาบาลแม่ระมาดดำเนินการพ่นฝอยละอองกำจัดยุงลาย เพื่อป้องกันและควบคุมโรคไข้เลือดออก ณ โรงเรียนบ้านห้วยนกแล และชุมชนนกแลหมู่ที่ 2 ตำบลแม่ระมาด เมื่อวันพฤหัสบดีที่ 26 มิถุนายน เวลา 9 นาฬิกา นายกเทศมนตรีได้มอบหมายให้ เจ้าหน้าที่จากงานไฟฟ้ากองช่างดำเนินการซ่อมแซมไฟฟ้าสาธารณะที่ชำรุด ภายในเขตเทศบาลตำบลแม่ระมาด และในเวลา 13 นาฬิกา นายกเทศมนตรีได้มอบหมายให้ เจ้าหน้าที่จากกองช่างดำเนินการสำรวจพื้นที่ แนวทางการวางท่อประปาภายในเขตเทศบาล วันศุกร์ที่ 17 มิถุนายน เวลา 9 นาฬิกา นายอังกูลแก้วจันเพชร นายกเทศมนตรีตำบลแม่ระมาด ประธานคณะกรรมการสถานศึกษาขั้นพื้นฐาน ได้ประชุมร่วมกับคณะกรรมการสถานศึกษาขั้นพื้นฐาน และคณะครูจากโรงเรียนบ้านห้วยนกแล เพื่อปรึกษาหารือข้าราชการ ณ ห้องผู้บริหาร โรงเรียนบ้านห้วยนกแลหมู่ที่ 2 ตำบลแม่ระมาด ในเวลา 9:30 น.คณะครูจากศูนย์พัฒนาเด็กเล็ก ได้จัดกิจกรรมรณรงค์กำจัดลูกน้ำยุงลาย เพื่อป้องกันโรคไข้เลือดออก ณ ศูนย์พัฒนาเด็กเล็กเทศบาลตำบลแม่ระมาด และในเวลา 10 นาฬิกา นางนงครานสุริเมือง และนายสุวัสดิ์สุรินตะ รองนายกเทศมนตรี พร้อมด้วยสมาชิกสภาเทศบาล ผู้อำนวยการกองสาธารณสุข และเจ้าหน้าที่จากกองสาธารณสุขและสิ่งแวดล้อม ร่วมกับโรงพยาบาลแม่ระมาด และอาสาสมัครสาธารณสุขประจำหมู่บ้าน ได้ประชุมชี้แจง โครงการรณรงค์ป้องกัน และควบคุมโรคไข้เลือดออก พร้อมทั้งมอบทรายเป็ดกับชุมชน ณ สำนักงานเทศบาลตำบลแม่ระมาด วันที่ 23-27 มิถุนายน นายอังกูลแก้วจันเพชร นายกเทศมนตรีตำบลแม่ระมาด พร้อมด้วยคณะผู้บริหาร สมาชิกสภาเทศบาล ได้ลงพื้นที่ตรวจติดตามโครงการ ขุดลอกรางระบายน้ำ พร้อมทั้งวางท่อระบายน้ำ ชุมชนศรีบุญเรืองหมู่ที่ 4 ตำบลแม่ระมาด วันที่ 23-27 มิถุนายน นางจารุวรรณแสนคำพงศ์ครูชำนาญการ รักษาราชการแทนผู้อำนวยการศูนย์พัฒนาเด็กเล็ก พร้อมด้วยคณะครู ได้จัดกิจกรรมประเมินพัฒนาการเด็ก ตามมาตรฐาน คุณลักษณะที่พึงประสงค์ ของหลักสูตรการศึกษาปฐมวัย พัฒนาการทั้ง4ด้านของเด็กปฐมวัยได้แก่ 1. พัฒนาการด้านร่างกาย 2. พัฒนาการด้านสติปัญญา 3. พัฒนาการด้านอารมณ์ และ 4. พัฒนาการด้านสังคม ณ ศูนย์พัฒนาเด็กเล็กเทศบาลตำบลแม่ระมาด วันที่ 23-27 มิถุนายน นายกเทศมนตรีได้มอบหมายให้ เจ้าหน้าที่จากงานสวนสาธารณะ กองสาธารณสุขและสิ่งแวดล้อม ดำเนินการตัดหญ้า ตัดแต่งกิ่งไม้ ปรับปรุงภูมิทัศน์ ภายในเขตเทศบาล และมอบหมายเจ้าหน้าที่จากงานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัย สำนักปลัด ดำเนินการฉีดล้างทำความสะอาดถนน รางระบายน้ำ และส่งน้ำอุปโภคบริโภค ภายในเขตเทศบาลตำบลแม่ระมาด อำเภอแม่ระมาด จังหวัดตาก